สวัสดีค่ะ ต่อเนื่องกันจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เกาะสีชังค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ดาวจะพาไปชมมุมสวยๆของสะพานอัษฎางค์กันค่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าจะมีมุมไหนที่ห้ามพลาด มุมไหนที่เป็นมุมยอดฮิตกันบ้างค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะร่วมสนุกลุ้นรับพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์รุ่นปี 2538 นะคะ ต้องชมคลิปวันนี้ให้ดีเลยค่ะ แอบบอกใบ้ว่าคำถามและคำตอบนะคะ จะอยู่ช่วงท้ายๆของคลิปค่ะแต่พอฟังอย่างนี้แล้ว อย่าเพิ่งกดข้ามไปถึงตอนท้ายนะคะ ติดตามรับชมเรื่องราวของเกาะสีชังที่สะพานอัษฎางค์ และก็เรื่องราวของวัดเครือวัลย์และยังมีที่วัดใหญ่อินทารามนะคะ ที่พักทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
นอกเหนือจากสะพานอัษฎางค์ที่เป็นไฮไลท์ของที่เกาะสีชังแล้วนะคะ ภายในบริเวณของพระจุฑาทุตราชฐานค่ะ ก็ยังมีที่น่าไปเที่ยวชมอีกเยอะเลยนะคะ อย่างในนี้เขาก็บอกเนี่ยมีทั้งเรือนไม้ริมทะเลที่เขาเรียกกันว่าเรือนเขียวนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนชอบไปถ่ายรูปกันค่ะ แล้วก็ยังมีเรือนวัฒนาเรือนผ่องศรีเรือนอภิรมย์ด้วยที่สะพานอัษฎางค์นะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมาเพื่อถ่ายรูปกันค่ะ และที่คนชอบมากันเยอะๆก็คือ คู่รักมาถ่ายพรีเวดดิ้งแต่ว่าวันนี้ฉายเดี่ยวนะคะ ไม่มีคู่รักให้มาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยนะ <laughs> ไปค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูปลายสะพานกันค่ะ ว่าจะสวยแค่ไหน มาถึงปลายสะพานแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่นิยมเขามาถ่ายรูปกันค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าคู่รักมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นที่นิยมมากๆเลย แต่ว่าคนโสดก็มาได้นะ ไม่ใช่มาไม่ได้นะคะ นี่แหละค่ะ จุดที่เป็นส่วนปลายของสะพานอัษฎางค์นะคะ สวยสมใจมากๆเลยค่ะ สมกับที่เป็นแลนด์มาร์คของเกาะสีชังเลยค่ะ
กลับแล้วครับ
เรากลับละ
ขามาเรือเมล์แบบนู้นแต่ว่าขากลับสปีดโบ๊ทครับถ้ามีเวลาเนี่ยจริงๆเรือลำนู้นก็ได้แต่ว่าที่นี่เรือสปีดโบ๊ทนี่ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ถ้าคุณผู้ชมจะมาก็อาจจะมาได้ครับ
นี่ค่ะและที่บอกคุณผู้ชมไว้นะคะ ว่าจะพามาแวะที่เกาะขามน้อยนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นเกาะผีที่ถ้าใครที่มาเกาะนี้นะคะ ต้องออกจากเกาะก่อน6 โมงเย็นค่ะ ไม่งั้นอาจจะเจอดีนะคะอันนี้เป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่ากันมานะคะ ก็พามาแวะให้คุณผู้ชมได้เห็นกันค่ะ นี่เกาะผีในตำนานค่ะ
You will feel lucky that you were around, and the mixed architecture up ahead. It's been mixed throughout the time periods, from through the time of every region and every culture, and every myth that'll be told until the future. But the buildings still remain for us to see and know, from Telepathy to Cantali to Lavo, Lana to Sukhothai to Ayutthaya, Thonburi. Thousands of years through Thai history. Today it is called Rattanakosin. Boom! And this is the history of Suvarnabhumi. This is Suvarnabhumi. Great legend. It was a long time ago. Incredible.
หลังจากที่เรานั่งเฟอร์รารี่มานะ
เฟอร์รารี่เลยเหรอ
อ๋อใช่ไหม
สปีดโบ๊ทค่ะ
ไม่ใช่เหรออ๋อ
สปีดโบ๊ท สปีดโบ๊ท
อา
มาถึงเกาะลอยแล้วก็ตอนนี้เรามาที่
ค่ะ
เขาสามมุกค่ะ
เขาสามมุก
อา แล้วเราก็จะไปกันต่อ
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องก่อนที่จะไปกันต่อเนี่ยเราจะต้องไปกินอะไร
รองท้องก่อน
สักนิดหน่อย
อืม
เติมพลังก่อนนะครับแต่ว่าที่เราจะไปต่อเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับที่หลายๆครั้งเราเคยพาไปมานะจังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นเมืองจัตวาในสมัย กรุงศรีอยุธยา
ค่ะ
คำว่าจัตวานี่หมายถึง
4
เอกโทตรี
อา
จัตวาจัตวานี่เล็กกว่าเมืองตรีเนาะ
5 4 ค่ะ
เมืองตรีเนี่ย คนที่ครองเมืองเนี่ยเป็นพระยา
ค่ะ
ศักดินาประมาณ 3,000 ไร่ แต่นี่จัตวาเนี่ย
อืม
2,500 ไร่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับที่นี่เนี่ยเป็นเมืองจัตวาสมัยอยุธยา
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่ง เสียกรุงครั้งที่2 นะครับแล้วก็ตอนก่อนเสียกรุงครั้งที่2เนี่ยกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ย
อืม อืม
ท่านต้องข้อหากบฏ แต่ว่าพระเจ้าเอกทัตไม่ทำอะไรแค่เนรเทศไปอยู่ศรีลังกาแต่พอกรุงแตกปั๊บกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยซึ่งเป็นพระโอรสของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ก็ เสด็จกลับมาแล้วมาเกลี้ยกล่อมคนที่นี่เนี่ยแหละที่จริงแล้วนอกจากเกลี้ยกล่อมแล้วก็คือมากวาดต้อนคน
ใช่
นะครับเอาคนหนุ่มเนี่ยไปรบพอคนหนุ่มไปรบแล้วก็เอาเสบียงที่นี่ไปกวาดเสบียงที่นี่ไปหมด
อืม
คนที่นี่ก็อดตายกัน
ใช่
พระเจ้าตากผ่านมาทางนี้
อืม
ก็เลยให้ขุดศพคนขึ้นมา คนที่ตายอดตายกันขุดศพคนขึ้นมาแล้วก็มาทำพิธีเผามาทำพิธีอะไรให้
เพราะ อ๋อค่ะ
นะครับจนกระทั่งหลังจากที่ท่าน กู้กรุงศรีอยุธยาได้ตั้งกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรได้ก็ยังต้องขุดคนขึ้นมาแล้วก็มาทำพิธีเผากัน
ค่ะ อืมแสดงว่า
อยู่ เยอะ
ตายเยอะมากอืม
ตายเยอะมาก ตายเยอะมากแล้วบริเวณนั้นเนี่ยเป็นบริเวณที่ที่เรากำลังจะไป
อืม
นะมันมี3วัดมีวัดเครือวัลย์วัดกำแพงแล้วอีกวัดหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าที่เราจะไปคือวัดเครือวัลย์
ค่ะ วัดเครือวัลย์
หลายๆท่านคงรู้จักดีหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เป็นพระศิษย์น้องของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่วัด
ค่ะ อืม
ราชสิทธารามเป็นศิษย์ของสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปกันครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปเลยไปค่ะ
ครับ
Great legend. It was a long time ago. Incredible.
เมื่อได้ฟัง เรื่องราว
When I hear your legend,
อยากจะเจอเธอสักครั้ง
oh, I really want to see you.
อยากจะย้อนเวลา
Go back in time long,
ให้เธอ
จากที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อตอนเปิดรายการนะคะ ก่อนที่เราจะไปอีกวัดหนึ่งค่ะ เราก็แวะที่วัดใหญ่อินทารามก่อนนะคะ และอย่างที่รายการสุวรรณภูมิโฟกัสของเรานะคะ เคยพาคุณผู้ชมเนี่ยไปยังสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นที่จังหวัดระยองนะคะ รวมถึงในจังหวัดอยุธยาเองนะคะ ก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งแต่ที่พระองค์เนี่ยทรงตีฝ่าวงล้อม แล้วก็ข้ามฝั่งมาแล้วก็มุ่งมาผ่านจังหวัดต่างๆ เพื่อจะไปที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ หนึ่งในสถานที่สำคัญที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็คือที่นี่เลยค่ะ วัดใหญ่อินทารามค่ะ อย่างที่อาจารย์เล่าไปให้ฟังนะคะว่า ก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปยังเมืองจันทบุรีค่ะ ก็ได้มาประทับ ตั้งทัพอยู่ที่นี่เลยนะคะ เขาบอกว่ามีการปราบบรรดากรมการเมืองที่มีการทุจริตกันนะคะ ก็เกิดขึ้นที่บริเวณนี้นั่นแหละค่ะ และวัดนี้ก็ยังสำคัญถึงขนาดที่หลังจากที่พระองค์นะคะ ได้ไปรวบรวมไพร่พลที่เมืองจันทร์แล้วค่ะ ในขณะที่เดินทัพเรือเพื่อจะมุ่งไปยังกรุงศรีอยุธยาเพื่อไปกอบกู้กรุงนะคะ ก็ยังทรงแวะ พักทัพที่นี่อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญมากๆเลยทีเดียวค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ มาที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยก็อย่าลืมมาถวายการสักการะพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วัดใหญ่อินทารามนะคะ
Tolopati, Kantali,
สุวรรณภูมิ
Lavo, Lana,
สุวรรณภูมิ
Siam, Yodia.
สุวรรณภูมิ
Boom. Golden land, golden land. Yeah, yeah, yeah. Go back in time, back together. It's a legend from a long, long time ago. Can't document it all, it's just that old. When you get to see it, you won't believe your eyes. It's unbelievable. When you hear it, don't deny. You have to come and see it for yourself. The golden farmlands are still alive and well. When the bright light sun rays shine out, you will feel lucky that you were around. And the mixed architecture up ahead. It's been mixed throughout the time periods, from through the time of every region and every culture and every myth that'll be told until the future. But the buildings still remain for us to see and know, from Talapati to Kantali to Lavo, Lana to Sukhothai to Yodia, Thonburi. Thousands of years through Thai history. Today it is called Rattanakosin.
เอ๊ะน้องดาว
Boom! And this is the history of Suvarnabhumi.
คติ ที่นี่เขาว่ายังไงนะ
นี่ไงคะ
อ่า
คติธรรมที่ หลวงพ่อแก้วท่านสร้างพระปิดตานะคะ
This is Suvarnabhumi.
ก็คือไม่ดู
ไม่โกรธ
ไม่โกรธ ไม่เพ่งโทษผู้อื่นค่ะ
อ่าใช่นะคะอันนี้ถูกต้องเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครมากราบหลวงพ่อแก้วนะคะแล้วก็มีเกจิเขาเรียกว่า
เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดเครือวัลย์ค่ะ
อดีตเจ้า ใช่นะคะก็ มีอยู่หลายองค์อยู่นะคะก็เดี๋ยวเราจะไปปิดทองกัน
ใช่ค่ะ นี่เขาบอกว่าต้องมีลำดับในการปิดด้วยนะคะพี่น็อตต้องเริ่มปิดจากองค์พระพุทธรูปองค์กลางก่อนค่ะแล้วก็เริ่มที่หลวงพ่อแก้วแล้วก็ไล่ลำดับมาที่อดีตเจ้าอาวาสรูปที่1ที่2ที่3แล้วก็เป็นพระพุทธรูปประจำวันแล้วก็
นะคะ อ๋อ อ่าค่ะ ค่ะ อืม ก็ อืม
นี่ค่ะสุดท้ายไฮไลท์มาปิดที่พระปิดตาเขาบอกว่าถ้าปิดที่บริเวณสะดือของท่านเนี่ย
อ๋อ
จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
อืม
ก็มีที่เขาบอกกันด้วยนะคะคุณผู้ชมว่า
ว่า
ถ้าใครที่อยากจะบูชาพระปิดตาเป็นองค์เล็กๆไว้แบบขึ้นคออย่างนี้ใช่ไหมคะให้
อืม อ๋อ อยากขออะไร
บูชาองค์ใหม่ก็ได้นะคะจากที่วัดนี่แหละแล้วก็ให้ไปไว้ที่มือของหลวงพ่อแก้วค่ะแล้วก็อธิษฐาน
ค่ะ ไปวางไว้ ใช่ และอธิษฐานถูกต้อง
ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้พี่น็อตมีให้หนูสักองค์ไหมคะเดี๋ยวบูชาจากตรงนี้
ไม่ ไม่มีค่ะ
อ้าว
เราเอาที่ใจค่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้
It was a long time ago.
ถวายท่านไปแล้วค่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปปิดกัน
ได้ยินมาว่าองค์ละ300 ล้านนะคะคุณผู้ชมพระ
Incredible.
เมื่อได้ฟัง
ปิดตาหลวงพ่อแก้วเนี่ย
เรื่องราว
When I hear your legend,
อยากจะเจอเธอสักครั้ง
oh, I really want to see you.
อยากจะย้อนเวลา
Go back in time long, long ago.
ให้เธอหวนคืนมา
มาถึงพระอุโบสถวัดเครือวัลย์แล้วนะครับ สองสาวเนี่ยให้เขาไป วิหารหลวงพ่อแก้วนะครับตัดป่านนี้คงรออยู่ข้างในแล้วพอดีมาเจอเพื่อนเจ้าถิ่นมาทำอะไร
มาบูชาหลวงพ่อแก้วครับ
ที่นี่ชลบุรีครั้งนู้นนี่ที่พิจิตร นะครับวันนี้ก็เป็นเจ้าถิ่นเป็น เซียนพระด้วยมั้ง
ไม่ใช่ครับอันนี้
นะครับ
บูชามาเอาไว้แจก งานต่างๆ
งานต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้ขอเขาได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ที่อยู่ไว้ตรงนี้
คราวที่แล้วก็นี่ไปแล้วหนึ่ง
อ๋อใช่ใช่เคยแจกในรายการเล่าขานตำนานวีรชน มีลูกแก้วแล้วก็ยันของพาหุงยันพิชัยสงคราม
ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรยันเกาะเพชร
เกาะเพชร ไปแล้วก็ไปกราบพระประธานในพระอุโบสถกันครับ คุณผู้ชมทราบไหมว่าพระปิดตามาจากไหน
จากที่เนี่ยค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> พระปิดตาที่จริงแล้วเนี่ยตามคติของไทยคือปิดตาเนี่ยหมายถึงมหาลาภนะครับตามคติของไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามามันมีเรื่องของที่อยู่ในวรรณคดีขุนช้างขุนแผนเนี่ยที่บอกขุนแผนสร้างพระควัมคือพระปิดตาแล้วก็ อันนั้นอาจจะเป็นเรื่องแต่งแต่ว่ามันถือว่าเป็นคติที่คนโบราณเขาคิดกันอย่างนั้นจริงๆว่า
อืม
เขาบอกเขา แกะพระปิดตาเนี่ยจากไม้แล้วก็ เสกจนกระทั่งตั้งขึ้นมาได้แต่เขาบอกว่าพระปิดตาเนี่ยเขาจะต้องอุดด้วย
แล้วเขา ค่ะ
พระธาตุพระศิวลี
อื
พระศิวลีนี่คือพระเกี่ยวกับเรื่องลาภเรื่องโชคลาภ
แล้วเขาใช้ไม้อะไรคะ
ไม้รากรักซ้อนบ้างไม้โพบ้างไม้โพนี่มักจะเป็นไม้โพตายพราย
ค่ะ อืม
พระควัมเนี่ยถือว่าเป็นพระอรหันต์ในยุคสมัยพุทธกาล
ค่ะ
นะครับแต่ว่าโชคลาภนี่คืออุดมสมบูรณ์ปิดตาและพุงพุ้ยที่ว่าท่านเป็นพระที่มีรูปงาม คนมักเข้าใจผิดว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็ปิดตาอธิษฐานจิตให้พุ้ยขึ้นมาจะได้ไปเทียบรัศมีพระพุทธเจ้าแต่คนไทยเนี่ยก็เอาเรื่องของโชคลาภเนี่ยพระศิวลีเนี่ย เป็นพระธาตุพระศิวลีบรรจุเข้าไปหรือบางทีเขาก็เขียนเป็นยันพระธาตุพระศิวลีแล้วก็บรรจุเข้าไปอันนี้เป็นเกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของพระปิดตาที่คนไทยเขานับถือเป็นไงที่นี่
สวยค่ะ
ที่นี่สวยงามมากค่ะแล้วก็ รู้สึกว่านะคะ จำลองคือเป็นองค์พระพุทธชินราชนะคะแต่ส่วนมีพระเก่า
ก็คือที่นี่มีพระประธานสององค์ปกติพระประธานสององค์ที่เราไปกันมาเนี่ยจะมี
ค่ะ
ลดหลั่นคือมีองค์ใหญ่แล้วก็องค์เล็กหรือว่าองค์เล็กแล้วก็องค์ใหญ่จะเห็นกันเรียงลำดับลงมา แต่อันนี้ก็มีฉากกั้นไว้ก็คือสร้างองค์ใหญ่ในชั้นหลัง
ได้เห็นความแปลกในการประดิษฐานขององค์พระประธานทั้งสององค์ของพระประธานภายในพระอุโบสถวัดเครือวัลย์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปกราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสวัดเครือวัลย์ใครที่รอลุ้นรับของรางวัลเป็นพระปิดตานะคะ ให้ฟังการสัมภาษณ์ของท่านเจ้าอาวาสให้ดีเลยค่ะ เพราะว่าคำตอบอยู่ในนี้เนี่ยแหละค่ะ ว่าแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมมาถึงที่จังหวัดชลบุรีแล้วเนี่ยที่จริงแล้วที่นี่เนี่ยมีชื่อที่มีชื่อมากที่สุดนะครับก็คือวัดเครือวัลย์ หลายๆท่านคงรู้จักหลวงพ่อแก้ว นะครับที่พระปิดตาของท่านเนี่ยมีเมตตามหานิยมมาก จังหวัดชลบุรีสมัยก่อนเนี่ยถ้า สมัยที่ผมเด็กๆเนี่ยสัก 40-50 ปีที่แล้วที่นี่ยังเป็นป่าดีๆอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพระ เกจิอาจารย์ที่ ธุดงค์มาถึงที่นี่เนี่ยคือมาปลีกวิเวกมาแสวงหาความวิเวก จิตท่านคงสูงมากนะครับพอมาถึงที่นี่แล้วจะให้ผมเล่าเองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์คงจะไม่เหมาะต้องนิมนต์พระคุณเจ้าช่วยแนะนำเล่าประวัตินะครับครับ นมัสการครับ
เจริญพรโยมสำหรับ
จะ
ประวัติของหลวงปู่แก้วเนี่ยนะเดิมทีท่านก็เป็นชาว เพชรบุรี
ครับ
นะเป็นคนพื้นเพอำเภอบ้านแหลม
ครับ
ท่านก็เกิดในช่วง โดยประมาณนะโยมนะประมาณพ.ศ.
ครับ
2337 โดยประมาณก็ช่วงรัชกาลที่ 1อยู่
รัชกาลที่หนึ่งครับ
ในช่วงเยาว์วัย นะพ่อแม่ของท่านก็เป็นครอบครัวชาวประมงด้วย
ครับ ครับ
เพราะว่าเพชรบุรีที่อำเภอบ้านแหลมนั่นก็ติดชายทะเลเหมือนกัน
ครับ ครับ
ครอบครัวพื้นเพท่านของหลวงปู่เนี่ยก็เป็นชาวประมง จนอายุได้ พอสมควร
ครับ
พ่อแม่ก็เลยนำไปฝากไว้กับสมภารที่อยู่ใน ละแวกแถวๆนั้นนะในเยาว์วัยท่านก็เลยไปศึกษาเล่าเรียนกับพระบวชเป็นสามเณรบรรพชาเป็นสามเณร
ครับ
พออายุได้ครบที่จะ อุปสมบทเป็นพระภิกษุ
ครับ
ท่านก็บวชเป็นพระภิกษุ แล้วก็ศึกษาหลักธรรมคำสอนพระธรรมวินัย
ครับ
จนกระทั่งมีความ รู้พอสมควรท่านก็อยากจะมีความรู้ให้แตกฉานมากยิ่งขึ้นไปอีก
ครับ
ท่านก็เลยไปศึกษาภาษาบาลีไวยากรณ์
ครับ
สมัยนั้นเราจะเรียกกันว่าเป็นหนังสือใหญ่ไปเรียน หนังสือใหญ่
ครับ
ก็ต้องไปศึกษาที่กรุงเทพมหานคร
อ่า
ท่านก็ไปศึกษาที่กรุงเทพมหานครจนกระทั่งมี ความรู้ในด้านภาษาบาลีพอสมควร
ครับ
แล้วท่านภายหลังท่านก็ธุดงค์แสวงหาครูบาอาจารย์ที่ มีความรู้ทางด้าน แนววิปัสสนา
ครับ
กรรมฐาน ท่านก็จะธุดงค์ไปหลายๆที่ จนสุดท้ายก็ราวๆประมาณพ.ศ.
ครับ
2364 ท่านก็ธุดงค์มาที่ภาคตะวันออก มาถึงที่ชลบุรีที่ตั้งวัดเครือวัลย์ปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม
และด้วยชัยภูมิของวัดเครือวัลย์ในช่วงเวลานั้นนะคะ เป็นป่ารกค่ะ มีเครือเถาวัลย์ขึ้นอยู่เต็มพื้นที่ไปหมดเลยค่ะ จึงทำให้ได้ชื่อว่าวัดเครือวัลย์มาถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
จนปัจจุบันนี้วัดก็ได้รับการพัฒนามาก็ผ่านเจ้าว่ามาด้วยกันก็ถือว่า องค์แรกก็คือหลวงปู่แก้ว
หลวงปู่แก้วคือที่
เป็นปฐมเป็นองค์แรกเลย
ครับที่ท่านนี้การธุดงค์มาจากเพชรบุรีครับ
ใช่ใช่ แล้ววัดก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆรูปที่สองก็คือ หลวงปู่ถัน องค์ที่สามก็เป็นหลวงพ่อบวย
ครับ
นะองค์ที่สี่ก็เป็นหลวงพ่อวิเชียร
ครับ
แต่รูปนี้ก็ถือว่าเป็น พระราชาคณะด้วยเป็นพระราชาคณะชั้นเทพก็คือพระเทพชลธารมุนี
อืม
แล้วก็เป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีด้วย
อืม
องค์ที่สี่จนสุดท้ายท่านก็มรณภาพเป็นอุปัชฌาย์ของอาจารย์ด้วย
อ๋อ
พ่อเจ้าคุณวิเชียรเนี่ย
ครับ
เป็นพระอุปัชฌาย์ของพระอาจารย์เอง ก็ท่านมรณภาพเมื่อพ.ศ. 2546
คุณผู้ชมคะพามาถึงที่วัดเครือวัลย์จังหวัดชลบุรีจะไม่มาดูพระปิดตาที่เป็นต้นตำรับที่เขาว่าพระปิดตาของวัดเครือวัลย์นะคะ คือสุดยอดอันดับหนึ่งแล้วค่ะ ก็เลยพาคุณผู้ชมนะคะ มาที่หอพระเรียกว่าเป็นหอพระเครื่องได้ไหมคะ
กุฏิ โชคเจริญพรกุฏิหลวงพ่อแก้วโยมที่บูชาวัตถุมงคล
ถ้าจะมาบูชาพระปิดตาก็คือให้มาที่กุฏิหลวงพ่อแก้ว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องกุฏิหลวงพ่อแก้ว
ค่ะนี่ที่พระคุณเจ้า บอกไว้นะคะว่าที่เก่าที่สุดที่มีสามารถให้เช่าบูชาได้เนี่ยก็คือรุ่นปี 38 ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ถูกต้องโยม
พระปิดตาทั้ง 4 รุ่นนะคะ ก็จะมีแบบที่ไม่ปิดทองเลยทั้งองค์อย่างที่ดาวถืออยู่ แล้วก็ปิดทองทั้งองค์ ปิดทองแค่ตรงกลาง แล้วก็จะมีแบบฝังพลอยค่ะ
จะมาบูชาปี 38 กันซะส่วนเยอะกว่านะแต่นอกนั้นมันก็มีแต่ปี 50นะโยมนะปี 50
ปี 50 ก็จะเมื่อไม่นานนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องถูกต้องมีก็มี ปี 50 53 อะไรนะแค่นั้นนะ
แล้วมีเคล็ดลับในการบูชาพระปิดตาไหมคะทำยังไงให้บูชาแล้วแบบ ปังๆสุดๆไปเลยค่ะคุณเจ้ามีเคล็ดลับไหมคะ
อ๋อนี่มัน แล้วแต่นั่นนะโยมนะ
แต่ถ้าเก่ากว่านี้มีไหมคะแบบพระปิดตาแบบตั้งแต่ที่หลวงพ่อแก้วเลยอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีโยมไม่มีนะไม่มี
โอ้โหนึกว่าจะได้มาเห็นนะคะเนี่ย แล้วอย่างนี้ถ้าจะขอบูชาก็ได้เลยใช่ไหม
ได้
ค่ะถ้างั้น ขอบูชาเอาแบบที่คนนิยมที่สุดก็แล้วกันนะคะ
ได้
เราก็คงจะต้องขอบูชาพระปิดตานี้กลับบ้านไปนะคะ
ปี 38
เดี๋ยวแอบกระซิบถามเคล็ดลับในการบูชา เผื่อได้สัมฤทธิ์ผลนะคะ เดี๋ยวกลับมาบูชาเพิ่ม
ได้
เผื่อคุณผู้ชมนะคะสนใจแต่ว่ายังไม่สะดวกเดินทางมาที่วัดเครือวัลย์นะคะ เดี๋ยวมีให้ร่วมกิจกรรมทาง Facebook Fanpage บ้านรังสิมันต์ด้วยลองติดตามนะคะนี่ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณ
เจริญพรโยมเจริญพรโชคดีโยม
และคำถามสำหรับวันนี้นะคะก็คือ หลวงพ่อแก้ว เดิมเป็นชาวจังหวัดอะไรค่ะ ใครที่ได้ฟังตอนที่สัมภาษณ์ท่านเจ้าอาวาสนะคะ รับรองว่าตอบได้แน่นอนค่ะ โดยมีพระปิดตาทั้งหมด 15 องค์ที่จะแจกให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องได้ 2 ช่องทางตามที่เราขึ้นข้อมูลให้ตามนี้เลยนะคะ
คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเครือวัลย์ตลอดจนบารมีของหลวงปู่แก้ว จงช่วยดลบันดาล ปกปักรักษาคุ้มครองท่านผู้ชมทางบ้าน ที่ติดตามรายการนี้ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ตลอดจนคิดสิ่งใดที่ประกอบด้วยความชอบธรรม ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเทอญ
It was a long time ago.
เจริญพรโยมนะ
เมื่อได้ฟัง เรื่องราว
When I hear your legend,
อยากจะเจอเธอสักครั้ง
Oh, I really want to see you.
อยากจะย้อนเวลา
Go back in time long, long ago.
ให้เธอหวนคื นมา ได้ไหม
Please, I wanna go, I wanna see, I wanna hear your whole story, to experience with my own two feet. So it can sink into my heart, nothing can tear it apart. So I can see it, feel it, smell it, touch it, be there like it's real and living.
เมื่อได้ฟัง เรื่องราว
When I hear your legend,
อยากจะเจอเธอสักครั้ง
oh, I really wanna see you.
อยากจะย้อนเวลา
Go back in time long, long ago. So long.
ให้เธอหวนคืนมา ได้ไหม ภาพที่ย้อนไปในอดีตของเธอ
Oh, that vision is fantastic.
ส่องสะท้อนถึงความยิ่ง
Tradition, culture, civilization, legend.